เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้อ หน้าบัดแล้ววันดีพังต่อปอต่อจังก้อนพร้อมได้ดาบุงผักตบเต็ดเอ็ดเด็ดนิ้วมือสวยและเบิ้นก่อยกับคำลีลานำมะละคำในเบาเตอนี่นางจักไข่เล่าเข่าดออุ่นคุ้งแคดเมืองหายก็ยายก็ติมเจอนาตุงกวางสั่งเบาเข่ามามังทายาทอากาบไข่ หน้าบัดเลววันดีสามเลินหมดกายไปก็เข่าเลิงงามแดติมตุงจุ่มหมูฝูคักไก่ปอได้ไหลเซลฮับมาเฮินโบเจินแสงกลางตากจานจูมือนางอย่าเบาไหลแลกสื่อทายาดอยอิ่มใจ หน้าบัดเลววันดีกังในหนึ่งสุกลีได้ขายกาดทายาทห่อเล่ลือซื้อแลกมากินและเปีย วันมีตึงคิงและหอมตำใส่ล่อพักป่อมสุนนดโดยป้าหน่อยแอนออมเนื้อไผ่ กังในเจ้าบ่เต้นแรงก็ยกออก หน้าบัดแล้ววันดีนางมาหนึ่งสุกแล้วเอาขายกาดเมืองหายป้าป้าคุณเล่นายผู้เอาการลายเยิงไผก็หนึ่งกันเมื่อแอวหาแหลกสื่อพุงหมูเจ้าปีน้องก็ตรักเมื่อขายบ้าบ้าหุ่นเล่หายพร้อมเตจ้าเมืองเจ ปินกาเจ้าเมกาขายกาดเนอดีปินกาโนอานหอมและกับข้าวข้าวฟองก็ขึ้นจ้าแจว หน้าบัดเลววันนี้เงินแผ่วไหลเบาหน่อยและนับอ่านโหแสนและเปีย วันแผ่นดินนำเอาปลูกจำก็เข่าตาเซลไหลเบาหน่อยและตึงอ่อยกับเทิงสุติลอยกององเอาปลูกจงตึงลาวกปลาหยาตีแดงยังเอาปลูกแป้งนา ตาเซลมีดงลายเล่งโหควายและติมคอกเฮ็ดออกไหลลายเจอตามออกตินมือเฮาก้อยนับถือการให้นามอนตังเฮ็ดใบ ตุงหน้ากว้างเบาจอมบกปืดแป้งดี หน้าบัดเลววันดีหิดกองดีแหงตั้งปิ้นเก่าป้าเอาเข่าหน่อยเจอมักก่อนได้หอมอุ่นอ่อนใจและเปีย วันเอาจำใบเมืองไฮและเนื้อเซนจุ่มพองเขาแก่นเจอพันอุ่นได้เอาปลูกหน้าปีนอบันเห็ดถึงหังและมีขึ้นได้เอาเลงจีบังและเบาขาด หน้าบัดเดวบันดีเตอนี่นางมาเป็นกำจ้าและก้าวมาได้หลายห้องนางมาจ้าเก่าตันปีน้องย้อนเปอเข่าห้อมอุ่นหอยหายอันมาสายใจแสงย้อนเปอไหลหันมาได้ทักทีเอานี่หือปีน้องก็สุดยอดเทวสา ลาปีน้องก็จักยืดเอาว่ากำมาก็ยังดียาแล้ว